เทคนิคเดะนี่เจ้าว่า มันธรรมดาติ
เขาก็ดึงเสียเป็นสี่มุมขีดไว้เขาก็ ขุดจังขุด
เขาก็จังขุด
กูถ่าเอาดิมึงคือเอ้าเดี๋ยวไป
เออรู้เนี่ยล่ะ
เอ้าตอนไหนวะกูถ่าฟังอยู่
เอาจ้างข้อยเฮ็ดเถียงนาแม่ยายลุงไปเบิ่ง
มีแต่สั่ง
มีแต่ <laughs>
พี่
เออมีแต่วิศวกะเทคนิคทั้งนั้นเลย
สั่ง
คั่วแบบ กะเอาหม้องใดเสาอยู่ไสกะเลยจั่งซี้แหมเจ้าว่า มึงยังสิบ่มาอั่นเบิ่งเสาให้กูอยู่น้อคน
เปลี่ยนวิทยาคนนี้
ไปสั่งสนามบินลุงโฮมากมึงเลย
เอาเฮ็ดกระจกเด้นั่น กระจกกระจก
เที่ยวน้ำบอกจังเลยนะ
มึงเอาไว้ซื่อ
เอา
นี่ขณะนี้เรากำลังวัดระดับน้ำ
เอ้ยสิออกมาจับภาพไปสื่อมันดูไม่ได้
หน่วยงานกูดีนี่
โอ้ยบำพรนี่ใช่อยู่นึงบำ พรอยู่นึงใช่ นี่พอไปนอนไว้สวย
เดี๋ยวเขาก็ได้ไป
โอ้ยท่านนี่ไปนอนอูเหรอนี่
ต้นนี่เตะแล้วเนี่ย
ไอ้ ท่านอยู่บ้านบ่ต้องมาซะ
โอ้ไปว่านั่นเนาะ
ว่าแล้วๆว่าติ เจ้านายก็สิเอาเสาลงในบาดนี้
น้ำ
แม่บูดาไม่ให้หนูดูด้วย
เออ นี่แหละ นี่แหละ เป็นตัว
เอาท่านเดียบเนี่ย เดียบไม่ได้
ซีโนแวคเราสิละลายเด้
หนูดูแม่มีไหม
เดี๋ยวอย่าเพิ่งนี่ดูเขาจะโจมเสาขึ้นดูสิฟินิกโจมเป็นไหม ปั๊บ เอ้ยเสาเอกเราลงไปแล้ว เสาเอกเราลงไปแล้วเหลือเสาโทแล้วครับตอนนี้โชคดีมีไส้ลำรวยเงินไหลน่องท่องไหลมาเด้อเจ้าที่เจ้าทางมา ซอยเอาเสาขึ้น ธุรกิจรุ่งเรือง
แมวทำไม หนูจะไม่ปล่อย แมวจะไม่ปล่อยเลย หนูจะปล่อยเดี๋ยวนี้ หนูจะนอนอย่างนี้นะ มูดาหนูเล่นด้วยมูดาหนูเล่นด้วยหนูเล่นหนูเล่น มูดาหนูเล่นด้วย
โอ้เสาสางล้างแล้วนะ เผลอแป๊บเดียวโอ้มันคือบดได้ดีแท้วะ ว่ามันสิบ่บด อันนี้เป็นเถียงนา อันนี้ก็จะเป็นสระน้อย อันนี้ก็จะเป็นคลอง โอ้ยายลุงก็อยากเห็นนู่นนี่นั่น เครื่องมือสร้าง
ตายแล้ว ตายเรากระโดดลงน้ำกัน
เต้นว่าสั่น
อ๋อคือเป็นจั่งซั้น
ไปเต้นอยู่โรงเรียน
กำลังเป็นรูปเป็นร่าง
ไปเต้นโอ้ยนี่อาเบิงอา
เออ พอสูพาเต้นจ้ะ
เถียงนาน้อยกำลังเชียม
ยังน้อยใหญ่
สวัสดียายลุง
ไม่ได้ใหญ่ มาแล้ว
แปลง ขณะนี้เวลาเท่าไหร่นี่5 โมงบ่
พอข้าง
ตอนนี้5 โมง แล้ว ความคืบหน้าของเถียงนาของเรา ใกล้จะสำเร็จเสร็จสิ้น